กลับมาแล้วค่ะ กับการปั้นดินให้เป็นดาว ในครั้งที่แล้วเราใช้เวลา 7 วันในการปั้นซิมที่ไม่มีใครรู้จัก สู่ดาราหน้าใหม่ ความดัง 2 ดาว และผู้ติดตาม 10,000 คน ในครั้งนี้เราจะส่งเธอไปให้ถึงความฝันกับการมีผู้ติดตาม 1 ล้านคน และได้เป็นซูเปอร์สตาร์ระดับ 5 ดาว ยินดีต้อนรับน้องอีฟค่ะ เดี๋ยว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 เราเป็นอินฟูคนตามตั้ง 10,000 คนทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ ไม่ได้ละค่ะ จากคลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์บอกวิธีเปลี่ยนชุดใส่ไปทำงานมาลุยกันค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่รู้สามารถพิมพ์สูตรตามนี้ได้เลยนะคะ นี้สิคะค่อยสมมงหน่อยทำดีๆ ลูกเราเป็นดารานะคะ เปิดมารอบนี้เรากำลังจะย้ายบ้านกันค่ะ โดยเพนจะทุบของทั้งหมดที่มีอยู่ออกไป หลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกคอนโดใหม่กัน ทุกคนว่าห้องนี้ดีไหมคะ ย้ายเข้ามาเรียบร้อย ตอนนี้ในห้องไม่มีอะไรเลยค่ะ เพนจะเปลี่ยนจากห้องเปล่าๆแบบนี้กลายมาเป็นคอนโดสุดมินิมอลถ่ายรูปสวยเหมาะกับอินฟูของเราสุดๆค่ะ ครั้งที่แล้วเราใช้เวลา 7 วันในการปั้นยอดฟอล10,000 คน รอบนี้มาลุ้นกันค่ะว่าภายในคลิปนี้เราจะพาน้องอีฟไปสู่ 1 ล้านฟอลและความดัง 5 ดาวได้ไหม เริ่มวันที่ 1 กัน เมื่อวานขอนับเป็นวัน set up เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากว่าจะย้ายคอนโดเสร็จใช้เวลา 1 วันเต็มๆเลย แน่นอนค่ะ วิถีชีวิตของน้องอีฟก็ยังไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะทำอะไร เราจะมีน้องโดรนคู่ใจตามไปทุกที่ และในทุกๆ 30 นาที เราจะได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา 150 คนค่ะ ตอนนี้อาชีพอินฟูของเราอยู่ขั้นที่ 3 และเราต้องปั้น skill ความร้ายให้อยู่เวล 3 ก่อนจะเลื่อนขั้นค่ะ ไม่ทันได้ทำอะไร มีเอเจนซี่ติดต่อมาให้เราลงคลิปอะไรก็ได้ภายใน 24 ชั่วโมง และเราจะได้ทั้งเงินในการลงคลิปรวมถึงเงินรายวันจากการลงคลิปด้วยค่ะ จัดไปไม่ต้องเสียเวลาค่ะ กดที่ Station และเลือก Record Video จากนั้นเลือก Beauty Product Review เริ่มแล้วค่ะ เข้าสู่วงการ Beauty Blogger แต่เอาจริงๆ ลูกแม่ไม่ต้องใส่อะไรก็สวยค่ะ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จเราตั้งชื่อคลิปนี้ว่า Eve's Favorite ให้อารมณ์ชื่อคลิป Influ สุดๆ ลูกสาวเราดังใหญ่แล้ว จากนั้นก็กดอัปโหลดไปเลยค่ะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งความดังคุ้มสุดๆค่ะ วันหยุดทั้งทีจะอยู่บ้านเฉยๆได้ไง เราก็ต้องออกมาฝึก skill กัน ทั้ง skill ความร้ายและความมีเสน่ห์เลยค่ะ แน่นอนค่ะ เราต้องลง status ทันทีที่มาถึง ก็เรามันอินฟูอะเนาะ เจอเจ๊คนนี้ยืนอยู่พอดี แต่งตัวแซ่บมากเลยแวะคุยด้วยซะหน่อย แต่คุยด้วยไม่นาน เจเขาก็สลายหายตัวไปเลยค่ะ อยู่ๆจะ fade ตัวออกไปแบบนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีเหยื่อรายใหม่เสมอ ตอนนี้ก็กดให้พูดเรื่องโกหกรัวๆไปเลยค่ะ และแล้วเราก็ up skill มาถึงเลเวล 3 ถือว่าภารกิจวันนี้สำเร็จค่ะ ออกไปด้านนอกตั้งนานเพิ่งนึกได้ว่าเราลืมโดรนไว้ที่บ้าน ของสำคัญเลยนะคะ กลับมาหยิบเข้ากระเป๋าแล้วไปกันต่อ เบื่อแล้วค่ะ มหานครแซนมาชูโน วันนี้เรามาที่เมืองเดลโซแวลเล่กันบ้างดีกว่า ที่เมืองนี้จะมี Street of Fame หรือว่าถนนแห่งความโด่งดัง โดยที่เหล่าเซเลบ 5 ดาวทั้งหลายจะมาวางแผ่นกระเบื้องของตัวเองไว้ที่นี่ค่ะ ตอนนี้เราอาจจะยังวางไม่ได้ แต่เราหยิบได้นะคะ หยิบได้ไม่พอขายได้ด้วยนี่สิคะ แผ่นละตั้ง 500 บาทเลยนะทุกคน โอ้โห อัดคลิปตั้งนานได้มาแค่100เดียว หยิบกระเบื้อง 2 นาทีได้มา 2,000 บาท ประตูของคาเฟ่นี้จำกัดว่าต้องดังระดับ 3 ดาวขึ้นไปเท่านั้นถึงจะเข้าได้ ตอนนี้เรายังดังแค่ 2 ดาวก็ทำได้แค่ยืนดูข้างนอกไปก่อนค่ะ แต่ก็ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวนะ เราเจอแฟนคลับของเราด้วย ตอนนี้น้องอีฟใจฟูสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก ยอดฟอลขึ้นมาที่ 12,000 คน จะถึง 1 ล้านกี่โมงคะ หลังจากที่เราขายกระเบื้องดาราไป เพนก็ได้ทำการซื้อคอมมาให้น้องอีฟเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เราจะได้กลับมาลงโซเชียลผ่านหน้าคอมได้แล้ว นี่แหละค่ะหนทางสู่การเป็นคนดังของเรา เริ่มต้นวันใหม่ทักทายเพื่อนบ้านกันบ้างค่ะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่น้องอีฟยังไม่รู้จักใครเลย วันนี้เป็นวันทำงานค่ะ เราก็ต้องไปแสดงความร้ายและความตลกให้กับซิม 5 ซิม จะรออะไรนะคะ เราก็เดินทางกันมาที่ร้านคาราโอเกะกันเลย พร้อมกับเหยื่อรายแรกของเรา แน่นอนค่ะน้องอีฟก็ยังเล่าเรื่องออกรสออกชาติเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเหยื่อรายไหน น้องเขาดูสนุกนะคะ แต่เพนเนี่ยสงสารเหยื่อแต่ละคนมาก โดนน้องปั่นหัวกันไป สับสนไปหมดเรื่องไหนเรื่องจริงเรื่องไม่จริง ดูเหมือนเราจะเลือกเหยื่อคนสุดท้ายผิดไปหน่อยค่ะ กลายเป็นกขอคอซะงั้น เขากำลังสวีทกันอยู่แท้ๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ภารกิจเราเสร็จสิ้นก็เป็นพอ ที่นี่เป็นทั้งบาร์และคาราโอเกะเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีข้าวให้กินฟรีด้วย เนื่องจากเป็นวัน Night on the Town ทุกคนเห็นเหมือนเพนไหมคะ คุณป้าแอกเนสเขาเป็นแฟนคลับเรา ใช่ค่ะ คุณป้าแอกเนส เราลองมาแจกลายเซ็นให้คุณป้าดีไหมคะ เผื่อจะรอดพ้นจากกระเป๋าอันทรงพลัง ใช่ค่ะ คุณป้าเดินออกไปจากร้านแบบโกรธๆอันนี้คือดีใจใช่ไหมคะ มาที่ร้านคาราโอเกะทั้งทีเราก็ต้องมาร้องเพลงกันหน่อยค่ะ คลิปที่แล้วเราจบไปด้วยการร้องเพลง คลิปนี้ก็มาเริ่มต้นด้วยการร้องเพลงกันบ้างค่ะ จะว่าไปถ้าในซิมเราเล่นเป็นนักร้องได้จริงๆเนี่ย น่าจะสนุกเลยนะคะ ร้องไปร้องมาจากห้องโล่งๆ คนมาฟังกันเต็มเลยอะสงสัยจะตะลึงในน้ำเสียง วันนี้หลังจาก stream มาเกือบทั้งวัน คนตามก็อยู่ที่ 14,000 แล้วค่ะ ตอนนี้เพนอยากจะเลื่อนขั้นอาชีพมาก เราจะได้มีตัวเลือกในการโพสต์มากขึ้น stream ไปเรื่อยๆมันก็ได้คน follow เพิ่มนะคะ แต่มันยังเยอะไม่พอ เพราะเป้าหมายของเราคือ 1 ล้านคน ก่อนจะจบวันนี้ไป เพนจะมาทำ aspiration อีกหนึ่งข้อ ก็คือการจัดงาน Meet and Greet นั่นเองค่ะ แก้ข่าวนิดนึง ข้อแรกคือการเป็นเซเลบ3ดาวมันขึ้นว่าทำสำเร็จไปแล้ว เพราะตอนจบคลิปที่แล้ว เห็นโกงค่าความดังให้น้องอีฟเป็น 5 ดาวเพื่อเอามาถ่ายทำ footage แต่ตอนนี้ปรับกลับมาเป็น 2 ดาวเหมือนเดิมให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ มาจัดงาน Meet and Greet กันก่อน เซเลบก็คือเรา แล้วก็ชวนแฟนๆมาค่ะ เลือกสถานที่และเวลาเป็นวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงค่ะ จัดไป ตื่นมาเช้านี้เตรียมตัวไปทำงานกันค่ะ ร้องเพลงในห้องน้ำมันไปเลย โอ้โห ร้องเพลงครั้งแรกโดนเคาะห้องด่าเลยค่ะ เฮ้ย ช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไม่ได้การละค่ะ แบบนี้ต้องลงมาเคลียร์ น้องอีฟเราก็ไม่ยอมค่ะ นี่ฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะ ขอโทษละกันที่ชีวิตเธอมันน่าเบื่อ บางทีลองไปหาอะไรทำสนุกๆข้างนอกบ้างก็ได้นะ
ผมลูกพระเจ้าตาก
โอ้โห ลูกสาวเราปากแซบขนาดนี้เราจะอยู่รอดใช่ไหมคะ เพนรู้สึกว่าเราต้องรีบปั้นยอดฟอลให้เยอะขึ้นเร็วๆค่ะ เลยมานั่ง stream และอัพ status รัวๆ แต่เหมือนพระเจ้าจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ย้ายคอนโดมาตั้งนาน เพื่อนบ้านเพิ่งจะมาหาวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เหมือนเพื่อนบ้านคนนี้เขาจะเป็นคนดังด้วยนะคะ ตีสนิทกันเข้าไว้ค่ะ คุยได้ไม่นานงาน fan meet ของเราก็เริ่มแล้วค่ะ ไปกันเลย มาถึงงานกันแล้ว จัดบน rooftop ซะยิ่งใหญ่ แต่สภาพอากาศ ไม่เป็นใจมาก แต่ถึงแบบนั้นแฟนคลับเราก็มากันเยอะอยู่นะคะ ชื่นใจมากค่ะเห็นแบบนี้ แต่ทุกคนคะ งานยังไม่ทันจะเริ่ม อยู่ๆก็มีน้องซิมมาตุยที่หน้างานของเราเลย คือยังไงนะคะ เกมมันกลัวเราเบื่อใช่ไหมทุกคน ขยันหาคอนเทนต์มาให้ตลอดเลยจริงๆค่ะ ตรงนั้นก็ส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คนละโลกกันเลย น้องอีฟกำลังโพสท่าให้แฟนๆถ่ายรูปอยู่ค่ะ ภารกิจหลักของงาน Meet and Greet ของเราคือต้องพูดคุยกับแฟนๆนั่นเองค่ะ เราก็จับเข่าคุยกันไปเลยยาวๆค่ะ วันนี้ และแขกที่ไม่ได้รับเชิญสุดพิเศษของเราก็คือคุณกริมนั่นเองค่ะ ไม่รู้แกอารมณ์ดีมาจากไหน อยู่ๆก็มาร้องเพลงในงานเราเฉยเลย และงาน Meet and Greet ของเราก็จบไปด้วยเหรียญทองกันเลยทีเดียว เยี่ยมไปเลยค่ะ กลับมาบ้านพักผ่อนไม่ทำงานต่อใช่ ตอนนี้น้องอีฟกำลังอัดวิดีโอ fashion tips เพื่อเอาไปลงในเน็ตนั่นเองค่ะ ถ้าถามว่า stream บ่อยแค่ไหน ล่าสุดตอนนี้โดรนเราพังไปที่เรียบร้อยค่ะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร ซื้อโดรนใหม่ลงคลิปใหม่ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ และเช้าวันใหม่ก็มาถึง วันนี้เราจะขึ้นเป็นเซเลบ3ดาวให้ได้ค่ะ เอเจนซี่ติดต่อมาอีกรอบแล้ว ครั้งนี้เราต้องถ่ายคลิปการท่องเที่ยว เราสามารถทำได้ด้วยการกดที่โดรนแล้วเลือก Record Neighborhood Footage หลังจากนั้นโดรนของเราก็จะบินไปตามสถานที่ต่างๆ รอบๆที่ที่เราอยู่นั่นเองค่ะ ตอนแรกแอบตกใจเลยนะคะ เพนนึกว่าจะโดรนหายเหมือนรอบที่แล้วซะอีก อันนั้นโดนไป 2 ครั้งเลย หลังจากเก็บ footage กันเสร็จแล้ว เราก็ทำการตั้งชื่อคลิปได้เลยค่ะ จากนั้นให้เรากดที่โดรนแล้วเลือก transfer file เข้าสู่ station น้องซิมเราก็จะทำการย้ายข้อมูลแป๊บหนึ่งกดที่ station แล้วเลือก view video inventory หลังจากนั้นจะเลือก upload หรือ edit ก็ได้ค่ะ รอบนี้เราจะลองให้น้องอีฟตัดต่อวิดีโอดูบ้างนะคะ อยากให้ลูกรู้ว่าการที่แม่ตัดคลิปหนูเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจทางน้องอีฟและเพนก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe กันด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเราสามารถส่ง Super Thanks ได้แล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ นอกจากการเป็นเซเลบ3ดาวของเราแล้ว เพนคิดว่าอยากให้ยอดฟอลน้องอีฟครบ 20,000 ในวันนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เลื่อนขั้น เพนเลยจะใช้วิธีเดิมคือ stream ไปอัพ status ไป หลังจากทำได้ไม่นาน ความดังของน้องอีฟก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 3 ดาวแล้ว ความดังของอีฟเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้เธอสามารถเรียกตัวเองว่า B-lister ได้เต็มปาก สามารถกอดและเซลฟี่กับแฟนๆได้แล้ว และจะเริ่มมีปาปารัสซี่ตามติดเธอไปทั่ว famous มากค่ะตอนนี้เรามาซื้อ perk กันบ้างดีกว่า เพนจะให้น้องเดินทางสาย influ เพราะงั้นจะเลือก perk influencer และ all nighter นะคะ วันนี้ยังไม่จบลงไปง่ายๆค่ะ เราต้องไปสู่ 20,000 ฟอลให้ได้ ก็จะคลิกไปรัวๆค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดินทางกันมาข้ามวันเลยทีเดียว ตอนนี้ตี 1ของวันใหม่แล้วค่ะ แต่เราก็ยังไม่หยุดอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ฮึบเอานะลุ้นกว่าน้องอีฟก็เพนนี่แหละค่ะ อีกนิดเดียวจริงๆเท่านั้นทุกคนตอนนี้ 19,000แล้วค่ะ และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึง 20,000 follower แล้ว สภาพน้องอีฟตอนนี้คือแดงเถือกแล้วค่ะ ไม่ไหวจริงๆ เราควรปล่อยน้องไปนอน รางวัลของคนขยัน วันนี้เราได้เลื่อนขั้นอาชีพแล้วค่ะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Internet Personality คือทำงานให้ตัวเอง หรือเป็น Public Relation คล้ายๆกับ Agency คือการป้อนงานให้คนอื่น เห็นว่าอีฟน่าจะเหมาะกับอันแรกมากกว่า จัดไปค่ะ อีฟได้เลื่อนขั้นเป็น Simstagram Searcher ตอนนี้เธอสามารถแชร์มุกตลกให้กับแฟนๆฟัง โฆษณาสินค้าระดับเล็ก และอัพ status พิเศษเวลาไปเที่ยวข้างนอกได้แล้ว จากที่เราเป็นเซเลบ3ดาวเมื่อวาน เพนได้ทำการซื้อ perk All Nighter ซึ่งจะปลดล็อกการ stream 24 ชั่วโมงขึ้นมา วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรในวันนี้ น้องโดรนก็จะตามเราไปทุกที่อย่างแน่นอน ถ้าลองกดที่คอมพิวเตอร์ของเราจะมี option ในการแชร์มุกตลกให้แฟนๆฟังด้วยค่ะ ไหนดูซิน้องอีฟเราจะเล่นมุกอะไร อย่างสีเหลือง mango อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ต่างกันเลยค่ะ ทั้งเพนทั้งอีฟเล่นมุกแป๊กเหมือนกัน ลงโพสต์ไปไม่มีใครขำสักคน โอ้ยชีวิต ภารกิจวันนี้ของเราคือต้องมี skill การเล่นเกมถึงเลเวล 3 ต้องไปหาซิมอื่นๆที่งานเทศกาลและต้องอยู่ในอารมณ์สนุกสนานค่ะ อย่างแรกมาถึงก็เล่นเกมกันก่อนเลย มุมนี้ของห้องเพนตั้งใจจัดให้เป็นมุมนั่งเล่นเกมเลยนะคะ ทีวีพร้อม เครื่องเล่นก็พร้อม ลุย สรุปว่าครั้งนี้เล่นแพ้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะลูก ถึงเวลางานเทศกาลก็ขึ้นมาเตือนพอดีค่ะ ในงานนี้เราจะต้องเลือกฝั่งระหว่างตัวตลกกับตัวร้าย แล้วในงานก็จะมีการเล่นมุกตลกและจุดพลุกันด้วยค่ะ เราไปลุยกันเลย มาถึงงานเรียบร้อย แต่เหมือนโดรนเราจะไม่ได้ตามมาด้วย แบบนี้การ stream เราก็ไม่ครบ 24 ชั่วโมงสิคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราต้องหาเหยื่อ 5 รายในงานนี้เพื่อทำภารกิจประจำวัน บรรยากาศในงานตอนเย็นๆ ก็จะมีน้ำชาให้ดื่มเพื่อเลือกทีม แล้วก็มีของกินด้วยค่ะ น่าจะสนุกเลยนะเนี่ย แบ่งกันเป็น 2 ฝั่งอย่างชัดเจนค่ะ ฝั่งตัวตลกกับฝั่งตัวร้าย เพนว่าเราเลือกตัวตลกกันไหมคะ เผื่อการเล่นมุกของเราจะดีขึ้นกำลังจะ insert สวยๆ เจนี่เป็นใครก็ไม่รู้ค่ะ มาตัดหน้ากล้องเฉยเลย ไม่เป็นไรค่ะ เรามาเริ่มหาเหยื่อรายแรกกันเลยดีกว่า แค่คนแรก step ก็ล้ำหน้าไปแล้วค่ะ ตอนแรกนึกว่าคิดไปเองค่ะทำไมงานนี้มันมืดๆ สรุปคือเขายังไม่ได้เปิดไฟ และเราก็มาหาเหยื่อคนที่ 2 เลือกทำเลเหมาะๆ แล้วก็กดแกล้งเลยค่ะ ไหนๆก็มาข้างนอกทั้งที เรามาลองกินของใหม่ๆกันบ้างค่ะ รอบนี้เพนจะลองให้น้องกินเฝอดูนะคะ กินไปด้วยเมาท์มอยไปด้วย นี่แหละค่ะ น้องอีฟตัวจริง โอ้โห ค่อยๆกินก็ได้ค่ะลูก มันเผ็ดจนพ่นไฟได้เลยเหรอคะ ไหนให้ทายว่าน้องอีฟกำลังคุยกับใคร ข้อ 1 อากาศ ข้อ 2 เด็กน้อยด้านหลังค่ะ และแล้วเราก็ทำภารกิจวันนี้ของเราสำเร็จค่ะ แต่ที่อึ้งกว่าเราเพิ่งได้เป็นเซเลบ3ดาวมาเองนะคะ วันนี้ใกล้จะถึง 4 ดาวแล้วอ่ะทุกคน เร็วมาก มาถึงช่วงสุดท้ายของงานกันแล้วค่ะ นั่นก็คือการจุดพลุนั่นเอง ไหนเราลองมาจุดพลุกันบ้าง 3 2 1 สวยมากเลยค่ะ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย เมืองแซนมาเชลโนสวยได้ขนาดนี้ วันหลังต้องมาเที่ยวบ่อยๆแล้วค่ะ ไม่ได้เซลฟี่ซะนานเลย เอาซะหน่อยค่ะ วันนี้สักแชะหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกแล้วค่ะ หิมะก็ตกแถมข้างบ้านก็ยังเสียงดัง น้องอีฟกำหมัดแล้วนะคะ ตอนนั้นเราแค่ร้องเพลงตอนอาบน้ำ อันนี้คุณพี่ make love กันเสียงดังเลยนะ อยู่บ้านไปก็ไม่ได้อะไรค่ะ เราออกมาที่เมืองเดลโซวันเล่กันดีกว่า แน่นอนมาถึงก็ต้องเช็คอินกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะเป็นดารา4ดาวให้ได้เลย ครั้งนี้เราไม่ลืมพกโดรนมาด้วยนะคะ เราต้องมา stream กัน ดูแล้วน้องอีฟนี่เขาชอบจับไมค์นะคะ เดี๋ยวก็ร้องเพลง เดี๋ยวก็เล่นมุกตลกไหมไม่รู้ มันต้องมีคนขำบ้างแหละ Aspiration ของเราคือต้องจัดการกับปาปารัสซี่3ครั้ง เดี๋ยวเราจะให้น้องอีฟมาลองดูเลยค่ะ คลิกที่ปาปารัสซี่แล้วเลือก Ask Paparazzi to leave จะเป็นการขอให้เขาออกไปค่ะ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะไปขอดีๆ อันนี้ออกแนววีนนะคะลูก กับปาปารัสซี่คนนี้เราจะลองเลือก Jester Wiley จะเป็นการออกท่าทางแปลกๆ เพื่อไล่ปาปารัสซี่ค่ะ โอเค ก็คือเล่นเป็นบ้าไปเลย จบแล้วลูกสาวฉัน แล้วพี่เขาดันชอบด้วยนะคะ งงมาก แต่สุดท้ายก็เดินจากไป สงสัยประชาชนซิมเขาจะประทับใจในความโก๊ะของน้องอีฟค่ะ ตอนนี้เราได้เป็นเซเลบดัง4ดาวแล้ว ท่าทางหน้าตา ตอนนี้อีฟได้เป็นเซเลบตัวจริงแล้ว ไม่ว่าเธอจะโผล่ไปไหน ประชาชนก็แตกตื่นกันหมด นอกจากนี้เธอยังสามารถปลุกระดมเสียงเชียร์และเดินในท่าทางของเซเลบได้ด้วย ถึงเวลามาซื้อ perk กันแล้วค่ะ รอบนี้เพนจะซื้อเป็น Trailblazer ไม่ว่าอีฟจะขยับตัวทำอะไรก็จะกลายเป็นไวรัลทั้งหมด และอีกอันคือ Instant Bestie คือแค่อีฟแนะนำตัวครั้งเดียวก็แทบจะเป็นเพื่อนสนิทของอีกซิมหนึ่งเลยค่ะ อย่างหนึ่งที่เพนอยากลองทำมากก็คือการให้น้องอีฟปลอมตัวค่ะ เราสามารถทำได้ด้วยการกดที่กระจกแล้วเลือก Wear Celebrity Disguise จะเป็นการปลอมตัวจากเซเลบเป็นคนธรรมดานั่นเองค่ะ เพนได้ trick นี้มาจากช่องคุณหมูพลอยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้โห ดูท่าทางการเดินของลูกเราค่ะ คนมันดังอะเนอะพอเรากดปลอมตัวน้องก็จะใส่หมวกกับแว่นดำแบบนี้เลยค่ะ เนียนมาก แล้วเราก็จะไม่สามารถทำ action ในการเป็นดาราได้ พวกการกอด การถ่ายรูปกับแฟนๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเราปลอมตัวจนพอใจแล้วก็กดมาที่กระจกแล้วเลือกคำสั่ง remove celebrity disguise ก็จะเป็นการเอาหมวกกับแว่นดำออกนั่นเองค่ะ กลับมาเป็นปกติได้ไม่ถึง2วิก็มีปาปารัสซี่มารอแล้วค่ะ รอบนี้เราจะขอให้เขาออกไปก็พอนะคะ สันติไม่ใช่ทางออกค่ะ น้องอีฟเขาวีนทุกรอบจริงๆ และเราก็ได้ทำการจัดการกับปาปารัสซี่ได้ครบ 3 รอบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เหลือแค่มีแฟนๆมาขอถ่ายรูป 2 ครั้ง แต่อันนี้เราไม่ต้องทำอะไร รออย่างเดียวเลยค่ะ ความดังระดับนี้รอไม่นานหรอกค่ะ แฟนคลับคนเก่ายังไม่ทันจะไป คนใหม่ก็มาขอแล้ว แต่รอบนี้น้องอีฟปฏิเสธทำให้เราจบภารกิจแบบรวดเร็วเลยค่ะ ขั้นต่อไปคือเราจะต้องเป็นเซเลบ5ดาว ต้องมีแฟนๆตอบรับเสียงเชียร์ของเรา 25 ครั้ง และเซ็นลายเซ็น 3 รอบค่ะ เจอคนหน้าคุ้นๆนั่งอยู่ที่บาร์ นี่มัน It's Paint ในตอน 1 ปีกับภาค Business and Hobby นี่คะ ใครยังไม่ได้ดูตามไปดูกันได้นะ เราจะมาลองของใหม่คือการแนะนำตัวแบบซี้สุดๆไปเลยค่ะ ทุกคนดูนะคะ จากหลอดความสัมพันธ์เปล่าๆแบบนี้ หลังจากแนะนำตัวไปจะขึ้นมาเกือบเต็มหลอดเลยค่ะ สนิทกันขนาดที่ว่าขอยืมเงินได้ เรามาลองดูไหมคะ ผลลัพธ์คือไม่ได้ค่ะแหมกว่า It's Paint จะรวยเขาก็คุ้ยดินมาก่อนนะคะน้องอีฟ วันนี้ออกไปเที่ยวกันซะยาวเลย ตอนแรกเพนคิดว่าจะหยุดการผจญภัยของเราไว้ตรงนี้ แต่เห็นคุณผู้ชมบอกกันมาเยอะว่าอยากให้คลิปยาวๆหน่อย งั้นเรามาผจญภัยกันอีกสัก 2 วันเป็นไงคะ ตื่นเช้ามาอีกวัน สปอนเซอร์ก็เข้าอีกแล้วค่ะ รอบนี้ให้เราถ่ายคลิปท่องเที่ยวเหมือนเดิมเลย ก็เหมือนเดิมค่ะ กดไปที่โดรนแล้วเลือก Record Neighborhood Footage ระหว่างรอเราให้น้องอีฟมาทำกับข้าวค่ะ รอบนี้ไฟไม่ไหม้แล้วนะคะ ถึงจะดูไม่ค่อยรอดก็ตาม จริงๆ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสค่ะ ตามประสาสาวโสดเราก็ทำ Grand Breakfast กินเองไม่ง้อใคร ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเราได้ไปทำงาน 2 วันเองนะคะ ถึงว่าไม่ค่อยได้เลื่อนอาชีพเลย แล้วเราจะถึง 1 ล้านฟอลกี่โมง พอมาดูในคอมเราตอนนี้เราสามารถอัปโหลดไวรัลวิดีโอได้แล้วค่ะ มาลองดูกันว่าถ้าเซเลบ4ดาวอัพคลิปไปทีหนึ่งจะได้คนฟอลเพิ่มมาเท่าไหร่ เธอมันของจริง แค่เป็นอีฟทุกคนก็พร้อมกดไลค์แฟนๆรอคลิปต่อไปอยู่นะ อีฟได้ผู้ติดตามเพิ่มมา1,600,000 คน oh my god บอกเพนทีว่าไม่ได้อ่านผิดใช่ไหมคะ ลงคลิปเดียวได้มา1ล้าน6ก็แปลว่าภารกิจของเราเหลือแค่ปั้นน้องอีฟให้เป็นเซเลบ5ดาวเท่านั้น งั้นในคลิปนี้เรามาส่งน้องอีฟไปถึงฝันกันเลยไหมคะ อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ อารมณ์ดีแล้วค่ะวันนี้เราจะให้น้องอีฟซื้อของขวัญแล้วไปเยี่ยม It's Paint กัน เอาเป็นเสื้อไหมพรมตัวนี้ แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้ด้วยค่ะ เราจะไปกันที่เมือง North Haven เป็นเมืองที่มากับภาค Business and Hobby นะคะ และเวลาที่เราไปเยี่ยมบ้านที่เป็นพื้นที่ธุรกิจเนี่ย เราจะเลือกได้ค่ะ ว่าจะไปเยี่ยมบ้านหรือไปเยี่ยมธุรกิจ เราจะลองเลือกไปร้านสักของ It's Paint กันดีกว่าค่ะ มาถึงก็เจอเจ้าของร้านเลย และเนื่องจากน้องอีฟเขาเป็นคนดังซิมอื่นๆ ก็มักจะใส่เสื้อผ้าตามน้องอีฟไปด้วยค่ะ It's Paint ก็เช่นกัน ว่าจะเอาของขวัญมาให้แต่เจ้าของร้านขึ้นไปเลี้ยงลูกตลอดเลยค่ะ ไม่ยอมลงมาเฝ้าร้านเลย หลังจากลองเรียกไปประมาณ 1,000 ล้านรอบ It's Paint เขาก็ยอมมาทำงานสักทีค่ะ กว่าจะได้ให้ของขวัญน้องอีฟยืนรอไปประมาณ 3 ชั่วโมง อย่างดีนะคะ ที่ชอบของขวัญของเรา ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนก็จะเจอแฟนคลับตลอดเลยค่ะ เลยถือโอกาสแจกลายเซ็นไปด้วยซะเลย ส่วนพี่คนข้างๆแกล้งลูกค้าคนอื่นหลายรอบแล้วนะคะ หลายรอบแล้ว ช่วยกันทำงานค่ะ จับมานอกร้านแล้วแจกลายเซ็นซะเลย จะได้ไม่ไปแกล้งคนอื่นนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแจกให้ครบ 3 ครั้งที่นี่ไปเลยค่ะ จะได้ทำภารกิจสำเร็จด้วย รู้สึกว่า It's Paint เขาจะไม่ค่อยว่างคุยกับเราเลยค่ะ ติดลูกค้าตลอด เราก็ไม่กลัวแล้วค่ะ ไปที่อื่นกันดีกว่า กลับมาที่เมืองของเราเพนจะลองไปหา NPC ที่ชื่อว่า Baby Ariel กันนะคะ Baby Ariel ยังเป็น NPC ที่เป็นวัยรุ่นอยู่เลย แต่มีความดัง 4 ดาวเท่าเราเลยค่ะ เพนรู้สึกจะเจอน้องคนนี้ทุก save เลย ใครมีประวัติน้องเขาบ้างคะ เอามาบอกกันได้นะ จริงๆที่มาหาเนี่ยไม่มีอะไรหรอกค่ะ เรากำลัง stream กันอยู่เลยอยากจะมาทักทายคนดังเผื่อแฟนคลับที่ดู stream จะได้ไม่เบื่อกัน แล้วก็แวะเอาของขวัญวันคริสต์มาสมาให้ด้วยค่ะ นี่นะคะของขวัญวันคริสต์มาสหวังว่าจะชอบนะคะน้องแอเรียลคุยกันซะยาวเลย อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้มิตรภาพดีๆมาอีกหนึ่งคนนะคะ ถึงแม้น้องอีฟอาจจะเล่าเรื่องเวอร์ไปหน่อยก็ตาม และถือเป็นธรรมเนียมเราจะมาขอยืมตังค์น้องกันค่ะ และคำตอบก็คือได้ค่ะ จากเมื่อวานที่เราลงคลิปไวรัลวิดีโอเราได้คน follow เพิ่มมาอีก1.6 ล้านวันนี้เราจะลองมาลงอีกคลิปหนึ่งเป็นไงคะรอบนี้ได้มา1.6 ล้านเหมือนเดิม oh my god และผลลัพธ์จากเมื่อวานที่เรา stream มาทั้งวันตอนนี้ใกล้จะเป็นเซเลบ5ดาวขึ้นเต็มทีค่ะ เรามากันที่เมืองเดลโซแวลเล่กันบ้าง เพราะเราจะมา stream 24 ชั่วโมงกัน เวลาที่เรา stream ต่อเนื่องเนี่ยสามารถหยุดได้นะคะ แต่ต้องกลับมา stream ภายใน 2 ชั่วโมง และวันนี้เราก็คงไม่ไปไหนแล้วค่ะ วนๆอยู่แถวนี้แหละ เรียกเสียงเชียร์ไปเรื่อยๆ ดูความ famous ของน้องอีฟสิคะ อยู่ไหนคนก็สนใจ ไปไหนคนก็ตาม ไม่สนว่าฝนจะตกหรือไม่ ไม่น่าเชื่อว่าจากเด็กน้อยในวันนั้น ตอนนี้ดังเป็นพลุแตกแล้วนะคะ ใน aspiration ของเราเหลือแค่การเป็นเซเลบ5ดาว และมีแฟนๆมาเชียร์ 25 ครั้งเท่านั้น อีกนิดเดียวค่ะ ไหนๆก็จะอยู่ที่นี่ยาวๆ ให้น้องอีฟเปลี่ยนลุคซะหน่อย แบบเนี้ยดูเป็นเซเลบขึ้นเลยค่ะ และวันนี้ของเราก็จะเรียกเสียงเชียร์อย่างเดียว มันคงจะน่าเบื่อไป เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมเบื่อกัน เราจะให้น้องอีฟเล่นเกมคือจะไปขอยืมเงินดาราดังที่อยู่แถวๆนั้นให้ได้เยอะที่สุดค่ะ และเราจะมานับกันว่าได้กี่คน ขอกันต่อหน้าปาปารัสซี่แบบนี้เลย แล้วได้ด้วยนะคะ คนที่ 1 มากันที่คนต่อไป เหมือนคนนี้จะเป็นดีเจ ค่ะ ยุคใหม่เขาไม่ขอกันหลังกล้องแล้วทำให้ดูใน stream ไปเลย ได้เหมือนกันค่ะ คนที่ 2 ลองคนดังไปแล้ว ลองขอยืมแฟนคลับกันบ้างไหมคะ คนนี้ก็ให้ค่ะ นับ 3 พอแล้วดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี อย่าไปยืมเงินใครเราไม่คืนนะคะ อันนี้เราเล่นเกมกันเฉยๆนะ ทุกคนจำคาเฟ่นี้ได้ไหมคะ เมื่อก่อนเรายังเข้าไม่ได้เพราะว่าดังๆไม่พอ วันนี้เราเข้าประตูมาได้แล้วนะคะ มากินน้ำในบาร์ ไม่มาเข้าห้องน้ำใช่ค่ะ ย้ายสถานที่กันบ้างดีกว่า อยู่ที่เดิมนานๆ เหมือนจะเรียกเสียงเชียร์ไม่ค่อยได้แล้วค่ะ แน่นอนค่ะ มาที่ใหม่เราก็ยังไม่หยุด stream เรานี่ก็มุ่งมั่นทำภารกิจเหมือนกันนะคะ เรียกเสียงเชียร์กันต่อไปค่ะ ได้มาเรื่อยๆทีละคน2คน วันนี้เพนตั้งใจจะทำให้ได้เลยค่ะ ตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนตี 1ในที่สุดก็มีแฟนๆตอบรับเสียงเชียร์เราครบ 25 คนแล้ว นอกจากจะชอบ stream แล้วน้องอีฟเขาก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันนะคะไหนๆเรามาร้องเพลงคู่กับแฟนคลับสักรอบดูไหมคะ โอ้โห แฟนคลับคือ skill การร้องเพลงนำน้องอีฟไปเยอะเลยค่ะ แต่สุดท้ายเราก็ร้องกันจนจบเพลง และเราก็ได้เป็นเซเลบ5ดาว ในที่สุดอีฟก็ทำมันสำเร็จ เธอได้เป็น global superstar แล้ว อีฟได้รับ Celebrity Tile เพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จนี้ เธอสามารถนำมันไปวางที่เมืองเดลโซแวลเล่ได้เลย ยังไม่พอ Aspiration ของเราก็ทำสำเร็จไปด้วยค่ะ ทุกคนดูนี่สิคะ เราทำมาสำเร็จแล้วจริงๆ ทั้งเป็นเซเลบ5ดาวและมีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคน เพนภูมิใจในตัวน้องอีฟมากเลยค่ะ ในที่สุดเราก็มีวันนี้ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆ ที่ให้กำลังใจกันมาอย่างล้นหลาม และในวันพรุ่งนี้เราจะเอา Celebrity Tile ของน้องอีฟไปวางกันค่ะ ทำตามความฝันสำเร็จทั้งทีจะอยู่ในคอนโดเล็กๆเหมือนเดิมคงไม่ได้ ระดับซูเปอร์สตาร์ของช่อง It's Paint มันต้องอยู่ในเพนท์เฮาส์เท่านั้นค่ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้นำเทรนด์ตอนนี้น้องอีฟสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองได้แล้วนะคะ โดยการกดไปที่คอมพิวเตอร์เลือกหัวข้อไลฟ์สไตล์แล้วกดสร้างแบรนด์ได้เลยค่ะ น้องอีฟจะเลือกการสร้างแบรนด์สกินแคร์และตั้งชื่อว่า Eves นะคะ สร้างแบรนด์มาเรียบร้อยแล้ว เราต้องหมั่นดูแลแบรนด์เราไม่ให้ตกเทรนด์ด้วย เป็นอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว กลับมาที่เมืองเดลโซแวลเล่ที่เดิม แต่ในวันนี้เราจะมาวาง Celebrity Tile ของตัวเองกันค่ะ และแล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึง กดไปที่พื้นแล้วเลือกวางได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึงฝั่งฝันกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะกับการผจญภัยในครั้งนี้ชอบกันหรือเปล่าคะ ครั้งหน้าถ้าอยากให้น้องอีฟมาทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย